เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของความร่วมมือระหว่างไทยกับกัมพูชา เกี่ยวกับเรื่องการจัดทำมาตรฐานเพื่อลดการเผาในภาคการเกษตรนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณรุจิราจันทร์อารามผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายระหว่างประเทศที่2กองนโยบายมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอช.ในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสิน รูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจำนวน2รางวัลนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live ก็เข้าไปที่ชื่อเพจของรายการนะครับคือเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเกิดเป็น YouTube เนี่ยเข้าไปที่ชื่อช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็เว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสลากออมสินพิเศษ1ปี ซึ่ง ธนาคารได้จัดแคมเปญเป็นการลุ้นรางวัลพิเศษเป็นทองคำแท่งน้ำหนัก10กิโลกรัมจำนวน1รางวัลเท่านั้นนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ ออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ1ปีนี้ได้นะครับในราคาหน่วยละ100บาทซึ่งการออมต้องออมขั้นต่ำตั้งแต่1หน่วยหรือว่า100บาทขึ้นไปนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสลากออมสินพิเศษ1ปีซึ่ง ธนาคารได้จัดแคมเปญเป็นการลุ้นรางวัลพิเศษทองคำแท่งน้ำหนักทองคำหนัก10กิโลกรัมนะครับจำนวน1รางวัลเท่านั้น ท่านผู้ฟังที่สนใจก็สามารถที่จะออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ1ปีนี้ได้นะครับในราคาหน่วยละ100บาทซึ่งการออมต้องออมขั้นต่ำตั้งแต่1หน่วยหรือว่า100บาทขึ้นไปนะครับนี่คือข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษ1ปีซึ่งธนาคารออมสินได้จัดแคมเปญลุ้นรางวัลพิเศษเป็นทองคำแท่ง น้ำหนักทองคำ10กิโลกรัมจำนวน1รางวัลเนี่ยนะครับ ผู้ที่สนใจจะออมเงินกับสลากออมสินพิเศษดังกล่าวนั้นจะต้องออมตั้งแต่ หน่วยละ100บาทในราคาหน่วยละ100บาทนะครับคำถามคือต้องออมตั้งแต่จำนวนเท่าไหร่ขึ้นไปขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่นะครับต้องออมขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเกิดเป็น YouTube ก็เข้าไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวงเล็บ ขอไปครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนั้นนะครับ ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.53 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 1.80 ต่อปีซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อฝากจนครบกำหนด4เดือนแล้วนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนก็จะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ 2.14 ซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยก็จะจ่ายให้เมื่อฝากจนครบกำหนด11เดือนเช่นเดียวกันนะครับส่วนการเปิดบัญชีทั้ง2ประเภทนี้ต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไปแล้วก็สามารถฝากเพิ่มได้ครั้งละ 1,000 บาทนะครับผู้ฝาก โดยที่ไม่มีการจำกัดวงเงินรับฝากโดยผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่30มิถุนายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะเข้าไปที่สอบถามโดยตรงนะครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับ ได้กำชับให้ผู้รับจ้างก่อสร้างรถไฟฟ้าทุกสายเตรียมพร้อมมาตรการด้านความปลอดภัยและมาตรการในการป้องกันและแก้ไขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์จาก พายุฝนดังต่อไปนี้นะครับโดยมีมาตรการดังต่อไปนี้นะครับประการที่1ต้องตรวจสอบสภาพของท่อหรือทางระบายน้ำลำรางและก็คูคลองต่างๆตลอดแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า2คือการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องจักรต่างๆให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้เศษหิน แล้วก็ดินทรายตกหล่นแล้วไหลลงไปสู่ทางระบายน้ำจนกีดขวางการจราจรกีดขวางการระบายน้ำนะครับ ประการต่อมาครับให้รถไฟฟ้าทุกสายของรฟม.มีการนำเอารถดูดฝุ่นมาใช้ปฏิบัติงานเพื่อลดผลกระทบด้านฝุ่นละอองอย่างสม่ำเสมอรวมถึงช่วยป้องกันไม่ให้เศษดินหรือว่าฝุ่นละอองเนี่ยตกลงไปในท่อ แล้วกีดขวางการระบายน้ำประการที่4ครับจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำให้พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับประการที่5จัดหน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็บรรเทาทุกข์เพื่อช่วยเหลือเร่งด่วน เพื่อช่วยเหลือกรณีที่เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือรถยนต์ที่จอดเสียด้วย นอกจากนี้ครับรฟม.ยังได้กำชับให้ที่ปรึกษาควบคุมการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างเป็นไปตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดและก็ต่อเนื่องนะครับโดยเน้นการตรวจสอบการทำงานบนที่สูงการติดตั้ง แผ่นรองขาเครน ราวกันตก บันไดขึ้นลงที่มีราวจับอย่างมั่นคง การยึดโครงสร้างนั่งร้าน รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีความมั่นคง แข็งแรง และก็ปลอดภัยทั้งต่อตัวผู้ปฏิบัติงานและประชาชนที่สัญจรผ่านนะครับ นอกจากนี้ครับให้ผู้รับจ้างบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภายในท้องที่เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรและด้านความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ นางสาวประภากรรัตนเศรษฐ์รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเปิดเผยว่าธนาคารออมสินได้นำเอา ESG Score มาประกอบการพิจารณาเพื่อการปล่อยสินเชื่อนะครับโดยจะเริ่มต้นดำเนินการกับลูกค้ากลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่ธนาคารอนุมัติสินเชื่อพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษในการลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อสำหรับกิจการที่มีคะแนน ESG ดีมีการทำธุรกิจอย่างใส่ใจและก็คำนึงถึงสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีการปล่อยสินเชื่อโดยการใช้ ESG Score ไปแล้วเป็นมูลค่า 48,600 ล้านบาทนะครับล่าสุด ธนาคารออมสินได้ปล่อยสินเชื่อตามโครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนให้กับผู้ประกอบการขนาดใหญ่ซึ่งเป็นผู้ที่ดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อมภายใต้หลักธรรมาภิบาลที่ดีโดยมีจำนวนทั้งหมด เป็นผู้ประกอบการทั้งหมด4รายด้วยกันนะครับคิดเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น 7,850 ล้านบาทซึ่งประกอบไปด้วยบริษัท IRPC จำกัดมหาชนวงเงิน 5,000 ล้านบาทบริษัทอัลตวิมจำกัดวงเงิน 1,300 ล้านบาทบริษัท NPS Solar จำกัดวงเงิน 900 ล้านบาทแล้วก็บริษัทบ้านปู Next จำกัดวงเงิน 650 ล้านบาทนะครับ เช้าวันนี้ครับวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 นะครับนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับขออภัยครับรัฐมนตรีช่วยนะครับแล้วก็นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ทั้งหมดนี้ได้ไปเป็นประธานแล้วก็สักขีพยานในงานแถลงข่าวการร่วมทุนจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีจำกัดหรือใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า อารี AMC นะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาหนี้ทั้งระบบของรัฐบาลระหว่างธนาคารออมสินและก็บริษัท บริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่า BAM ระหว่างธนาคารออมสินและบริษัทบริหารสินทรัพย์ เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยมีนายวิชัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินและนายบัณฑิตอนันตมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ BAM เป็นผู้แถลงข่าวที่หอประชุมบุรชัด ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับสำหรับการจัดตั้ง RE AMC ในครั้งนี้เป็นการแก้ปัญหาสินทรัพย์ด้อยคุณภาพของลูกหนี้สถาบันการเงินเฉพาะกิจ โดยเพิ่มความคล่องตัวให้สามารถแก้ไขปัญหาให้กับลูกหนี้ได้มากขึ้นเนื่องจากว่าสามารถโอนหนี้บางส่วนของ SFI ไปยังบริษัทร่วมทุนที่จัดตั้งขึ้นนะครับซึ่งจะมีความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการหนี้โดยเฉพาะ ธนาคารออมสินจึงได้ร่วมกับบริษัท บริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่า BAM จัดตั้งบริษัทสินทรัพย์บริหารสินทรัพย์อารีจำกัดหรือว่า ARI AMC ขึ้นมานะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นธุรกิจเพื่อสังคมโดยมีกำไรในระดับที่เหมาะสมเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งที่เป็น NPL แล้วก็เป็น NPA จะได้เข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้หรือว่าการไกล่เกลี่ยหนี้นะครับมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากการเป็นผู้เสียประวัติทางเครดิตได้เร็วขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นสถานะเป็น ปกตินะครับหรือว่าหนี้ปิดบัญชีจะทำให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ในอนาคตนะครับและก็ลดการพึ่งพาหนี้นอกระบบได้ ทั้งหมดนี้จะส่งผลดีต่อภาวะเศรษฐกิจในภาพรวมให้มีเสถียรภาพและช่วยลดปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับประเทศได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเรื่องของไทยกับกัมพูชาร่วมมือกันจัดทำมาตรฐานการลดการเผาในภาคการเกษตรนะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณรุจิรา จันทร์อร่าม ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายระหว่างประเทศที่2กองนโยบายมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอช.ในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณรุจิราครับ
สวัสดีค่ะ
ครับที่มา
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงฮะน่าสนใจนะครับ
อ๋อค่ะสำหรับที่มาที่ไปของการที่เราจะมีความร่วมมือกับกัมพูชาในการจัดทำมาตรฐานเพื่อลดการเผาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วสืบเนื่องจากเรามีความเป็นมาจาก ทางนโยบายของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ครับ
มันจุดเริ่มต้นก็คือจากปัญหามลพิษทางอากาศค่ะโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 เนาะอย่างที่เราทราบกันใช่เราก็ทราบกันหลายหลายท่านก็ทราบอยู่แล้วแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงของประชาชนในวงกว้างด้วยถูกไหมคะ
เพิ่งผ่านไปใช่ไหมฮะ ใช่ ครับ
แล้วก็สาเหตุหลักๆเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้อะค่ะว่ามาจากส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการเผาในภาคการเกษตรถูกไหมคะ
อืมอืม
ดังนั้นกระทรวงเกษตรเองเราก็โอเคก็มีนโยบายเร่งด่วนแหละว่าในฐานะที่เราเป็นกระทรวงที่กำกับดูแลภาคเกษตรเนี่ยก็ได้มีการมีนโยบายเร่งด่วนนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ไปหารือกันซิว่าเราจะทำยังไงเพื่อลดการเผาภาคการเกษตรเพื่อลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้
ครับ
นะคะแล้วก็พอมกอช.เนี่ยก็ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานจัดทำมาตรฐานสินค้าเกษตรของกระทรวงเกษตรเนี่ยเราก็ได้รับการบ้านมานะคะว่าอ้าวรับนโยบายมาซิแล้วก็มาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราจะจัดทำมาตรฐานสินค้าเกษตรที่เกี่ยวกับการลดการเผาได้อย่างไร
อืม
นะคะซึ่งตอนนี้มกอช.เองเราก็รับนโยบายมาแล้วแล้วก็ได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยู่ในระหว่างเริ่มต้นนะคะต้องเรียนว่าเริ่มต้นที่จะยกร่างมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องการผลิตพืชแบบไม่เผา และกำลังเริ่มแล้วนะคะโดยมีสินค้าเป้าหมายของเราค่ะ
ครับ
ข้าวโพดข้าวอ้อยแล้วก็มันสำปะหลังค่ะซึ่งก็อย่างที่ทราบพืชทั้ง 4ตัว
พืชเศรษฐกิจหมดเลยนะฮะ อ่า
ใช่พืชเศรษฐกิจเราก็มีการทั้งผลิตในประเทศก็เยอะถูกไหมคะแล้วก็มีการนำเข้าก็เยอะด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
โดยในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะจัดทำเป็นมาตรฐานสมัครใจก่อนแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะว่าไปว่าอาจจะเป็นมาตรฐานบังคับในอนาคต
อืมครับ
นะคะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปค่ะ
ครับแล้ว
ว่าเราจะทำยังไงค่ะ
เราจะเริ่มต้นยังไงครับเพราะว่าพืชแต่ละตัวที่พูดมาถึงเนี่ย วันเวลาหรือว่าฤดูกาลของเขาก็ไม่เหมือนกันไม่ตรงกันอยู่ดีอะ
ค่ะจริงๆพืชทั้ง 4 ชนิดเนี่ยก็
มันต้องแยกไหมฮะจำเป็นต้องแยกไหม
ใช่ใช่ตอนนี้เราก็มีการพูดคุยกันนะคะว่ามาตรฐานเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนดี
ฮะ อ่าครับ
เราก็มีการพูดคุยในคณะทำงานและนักวิชาการเขาก็มองว่าทั้ง4ตัวเนี่ยตอนนี้ priority หรือว่าลำดับแรกที่เราให้ความสำคัญคือในส่วนของข้าวโพดก็คือข้าวโพดแห้งใช่ค่ะเพราะว่าในส่วนนี้เรามีการผลิตเยอะแล้วเราก็มีการนำเข้าด้วย
ข้าวโพดอืม ครับ
นะคะประกอบกับอย่างที่บอกค่ะเราก็อย่างที่เราทราบเนาะบางทีในไม่ใช่แค่ปัญหา PM 2.5 มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วย
อ่าใช่ รอบบ้านเลยอืม
นะคะใช่ใช่ถูกต้องดังนั้นข้าวโพดก็จะเป็นพืชที่เหมาะสมที่สุดที่เราปักหมุดว่าเป็นเป้าหมายของเรา
อืม อ่าครับ
ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วก็มกอช.เองจริงๆเราก็มีมาตรฐานเขาเรียกว่ามาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับการผลิตข้าวโพดเมล็ดแห้งเราด้วยนะคะซึ่งในเนื้อหาภายใต้เนี้ยมันจะมีแตะเรื่องเกี่ยวกับการไม่เผาเนี่ยมีอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ลึกนักก็เลยว่าจะเอามาตรฐานตัวนี้ค่ะมาเป็นต้นแบบแล้วก็ขยายผลเพื่อน่าจะเร็วขึ้นค่ะดีกว่าเรานับจากศูนย์นะคะเราเริ่มจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
อืม ครับ
น่าจะเร็วขึ้นค่ะ
อืม ถ้าจะเริ่มจากข้าวโพดอ่ะตัวอื่นนี่ยังไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะเอาข้าวโพดไปก่อนนะ
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยมันจะต้องไปยังไงก่อนเพราะมันต้องคุยกับทางเขาก่อนมาตรฐานของเขาของเราก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนี่ยคุณจุฬา
ค่ะคือตอนนี้เราอาจจะต้องเริ่มในส่วนของเราก่อนนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกับทางกัมพูชาเพราะจริงๆเรา
อ่า อ่าครับครับครับ
ในเมื่อประมาณเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเราได้มีการพูดคุยกับทางกัมพูชาถูกไหมคะเรามีความร่วมมือทางวิชาการเขาเรียกว่าความตกลงความร่วมมือทางเทคนิคด้านสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช
ครับ
เราได้มีการประชุมร่วมกันถือเป็นครั้งแรกจริงๆไทยกัมพูชาเรามีความร่วมมือในเวทีอาเซียนแบบเยอะมากเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วแต่ในเรื่องระหว่างสองประเทศเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีมากนักนะคะทีนี้พอเรามีการพูดคุยกันเนี่ยทางพอเราได้มีการนำเสนอทางประเทศไทยเนี่ยเรามีนโยบายเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานเพื่อลดการเผาเนี่ยเราก็นำเสนอให้เขาฟังเขาก็โอเคเขาก็มองว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เขาก็อยากมีความร่วมมือกับเราด้วยเพราะว่าบ้านเขาเองอ่ะเขาก็มีปัญหานี้เช่นกันแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ยังไม่มีมาตรฐานเลยนะคะเขาก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยพอจะมีบ้างแล้วเขาก็มองว่าดีเหมือนกันถ้าเรามีความร่วมมือโดยที่อาจจะขอความร่วมมือให้ประเทศไทยเนี่ยมาให้ความช่วยเหลือโดยการแบบอาจจะสอนหรืออบรมกับเจ้าหน้าที่เขาในการจัดทำมาตรฐานด้วยนะคะโดยของประเทศไทยเราก็บอกว่าโอเคเราตั้งเป้าที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก่อนนะ
อืม อืม ครับ อืม ฮะ
ในส่วนของกัมพูชาเองเขาไม่ได้ขัดข้องเลยค่ะเขาก็เห็นด้วย
เอาเหรอฮะอ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาก็อาจจะด้วยความที่เขายังเหมือนนับจากศูนย์นะคะ อาจจะต้องค่อยๆเริ่มโดยยังไม่ได้เริ่มต้นเขาก็อาจจะเอาเนื้อหาของเราเนี่ยมานั่งดูในบางส่วนก่อนว่าเขาสามารถทำได้แค่ไหน
อืม ยังไม่ได้เริ่มต้นนะครับ อืม ครับ
แล้วก็ค่อยๆขยายไปด้วยกันค่ะเพราะว่าจริงๆของเราอ่ะมีบ้างแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะขยายไปอีกถูกไหมคะแต่สำหรับเขาเองเนี่ยเขายังไม่มีเลยเขาก็เลยอยากให้เราไปช่วยสอนเขาก่อนนะตอนนี้ค่ะ
ฮะฮะฮะ อ๋อเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะต้องมีความชัดเจนก่อนว่าเราจะไปสอนอะไรเขาแต่คือเราต้องนิ่งก่อนถูกไหมฮะโดยหลักการเนี่ย
ค่ะ ใช่คือของเราอ่ะมันมีไปบ้างแล้วนะคะเป็นมาตรฐานสมัครใจอย่างที่ฉันเรียนไปคือการปฏิบัติการเกษตรที่ดีสำหรับข้าวโพดเมล็ดแห้งมกส
ครับครับ
4402 253เนี่ย
ครับ
เรามีแล้วแล้ว
มีแล้วอืม
เราก็จะขยายเพิ่มรายละเอียดในเรื่องของเกี่ยวกับ การเผาการไม่อนุญาตให้เผาหรืออะไรต่างๆรวมถึงไปเกี่ยวกับระบบการรับรองด้วยเพราะว่าการเผาเนี่ยจะบอกว่าเผาไม่เผาเนี่ยมันต้องมีหน่วยงานรับรองถูกไหมคะเราไม่สามารถจะพูดลอยๆได้ว่าเราไม่เผานะหรือฉันเผาหรือไม่เผาอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะต้องมี
อ๋อ ใช่ โอ้ยทะเลาะกันตายฮะถ้าไม่มีหน่วยงานรับรอง
โทษอะไรต่อไปใช่ใช่ค่ะก็มันจะต้องมีรายละเอียดตรงนั้นเพราะว่าฉบับเดิมเนี่ยยังไม่ได้ลงไปถึงตรงนั้น
ครับ อืม
ค่ะแต่อย่างไรก็คือขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น step 1 ถึง 10ก็ดีเนี่ยทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาอยากเรียนรู้จากเรามากค่ะตอนนี้เขาให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับ กับถ้างั้นต้องรบกวนคุณรุจิราแล้วเล่าให้ฟังนะฮะคำว่ามาตรฐานของเรานี่คืออะไรฮะเอาจากข้าวโพดก่อนข้าวโพด
ของเราเป็นมาตรฐานที่เราจัดทำอยู่ในปัจจุบันเป็น
ครับครับ
ของเรานะคะเป็นมกส 4402 2553เนี่ยเป็นการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับข้าวโพดเมล็ดแห้งนะคะก็จะพูดถึงเกี่ยวกับตั้งแต่การเตรียมแปลงปลูกการปลูกแล้วก็การเก็บเกี่ยว
ค่ะฮะ สามขั้นตอนอืม
นะคะอันนี้เป็นภาพใหญ่ๆใช่เป็น3ขั้นตอนใหญ่ๆแต่ว่าในรายละเอียดของเราตอนนี้มันคล้ายๆเป็นการเกษตรที่ดีคล้ายๆ
ครับ
GAP อะนะคะว่าจะต้องมีการเตรียมแปลงปลูกแบบไหนแปลงปลูกเนี่ยต้องไม่เผารวมถึงการปลูกเนี่ยจะต้องมีการปลูกอย่างไรที่จะให้ข้าวโพดมีเมล็ดพันธุ์ที่ เป็นเมล็ดที่ได้คุณภาพดีการเกี่ยวที่เราจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะการเก็บเกี่ยวแบบไหนที่เหมาะสมที่ไม่อาจจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้จำนวนเมล็ดมากที่สุดอะไรแบบนี้ให้เมล็ดมันมีคุณภาพตอนนี้มาตรฐานของเรามันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าอย่างที่เรียนไปเป็นมาตรฐานสมัครใจ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
คือสามารถที่จะใครสามารถจะนำไปใช้ได้และไปขอรับรองเป็น GAP เป็นอะไรได้นะคะแต่ว่าในระยะถัดไปอย่างที่บอกไปว่า เราอาจจะต้องพัฒนาให้มีรายละเอียดเข้มข้นมากขึ้น
อืม
นะคะแล้วเราเองเนี่ยในฐานะที่เป็นหน่วยงานจัดทำมาตรฐานเราแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงเกษตรเนี่ยเราจะต้องพูดคุยกับภาคเอกชนที่รับซื้อข้าวโพดเมล็ดแห้งตรงนี้ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเกษตรกรเขาทำฝ่ายเดียวก็ไม่ได้มันต้องมีแรงจูงใจ
อืม ใช่ใช่ ครับ
ให้กับเขาด้วยนะคะว่าถ้าเขาทำแบบนี้แล้วเนี่ยตัวเขาเองเขาอาจจะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ทางมกท.ร่วมกับกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ต้องดำเนินการร่วมกันต่อค่ะ
อืม ครับครับซึ่งถ้าผมสมมติอย่างนี้นะครับว่ารูปร่างออกมาชัดเจนแล้วว่าเอาละเกษตรต้องทำยังไง ทางโรงงานต้องทำยังไงเอกชนนะครับแล้วก็ทางราชการต้องทำยังไงปุ๊บเนี่ยพอมันชัดเจนมีรูปเป็นร่างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จเลยไหมครับว่าเราสามารถเอารูปร่างตรงนี้ไปใช้กับกัมพูชาได้
ใช่ค่ะแต่ว่าก็อยู่ที่ทางนโยบายภายในของเขาเองด้วยว่า
อ่าครับครับครับ
ตัวเขาเองเขาจะผลักดันภายในของเขาไปเท่าไหนเพราะว่าของประเทศไทยเราเองเนี่ยเราเรียนให้กัมพูชาทราบตรงๆเลยนะคะว่าจริงๆเราไม่ได้ต้องการแค่ ที่จะควบคุมภายในประเทศนะ
ฮะ
เพราะว่าหลักตามหลักสากลเนี่ยการค้าระหว่างประเทศเนี่ยถ้าเราปฏิบัติภายในประเทศอย่างไรลักษณะการส่งออกหรือการนำเข้าก็ควรสอดคล้องด้วยใช่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยในอนาคตถ้าเราจะมีการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเขาเนี่ยเขาก็ควรที่จะต้องปฏิบัติให้ได้ตามมาตรฐานที่ประเทศไทยกำหนดด้วยเช่นกัน
ก็เป็นอย่างนั้น อืม อ่า
นั่นคือเหตุผลว่าทางกัมพูชาเองเขาก็ในระยะยาวเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีการจัดทำมาตรฐานของเขาในส่วนนี้เช่นกันค่ะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วตัวเขาเองเขาก็อาจจะส่งออกไม่ได้
ครับ อ่า <laughs> แล้วจะขายใครล่ะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่แล้วก็ประเทศไทยจริงๆเราตั้งเป้ามากกว่านั้นอีกอ่ะ
ครับ
เราก็อยากจะไปถึงในระดับอาเซียนด้วยเช่นกันเพราะตอนนี้นะคะทางอาเซียนเองอ่ะเราเริ่มมีการพูดคุยแล้วว่าเราจะมีการทำมาตรฐานคล้ายๆเป็นมาตรฐานสมัครใจในของอาเซียนในเรื่องนี้ด้วย
อืม
นะคะอยู่ในระยะเริ่มต้นเช่นกันประเทศไทยเราก็ตั้งหมุดหมายเหมือนกันว่า รายตัวเราเองเนี่ยเราก็เป็นสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้นำหรือว่าสร้างบทบาทของประเทศไทยในเวทีอาเซียนได้
ครับ
นะคะแล้วกัมพูชาก็สนใจนะถ้าตัวเขาเองมีเราสามารถจับมือไปด้วยกันในเวทีอาเซียนร่วมกันได้ว่าเราสามารถที่จะนำ มาตรฐานที่เรามีอยู่เนี่ยไปพิจารณาเสนอเป็นอาจจะเป็นต้นแบบหรือเป็นแนวทางให้เขาใช้ได้แบบนั้นก็จะเป็นสร้างเขาเรียกว่าสร้างภาพลักษณ์สร้างให้เรามีบทบาทเป็นผู้นำในเวทีอาเซียนด้วยอ่ะ
อืม ฮะที่สำคัญปัญหาเผาข้าวโพดในบ้านเรานี่จะเบาลงไปเยอะนะฮะ
ใช่เพราะว่าจริงๆประเทศไทยเราทำประเทศเดียวไม่ได้ถูกไหมคะในอาเซียนกับเพื่อนบ้านเราต้องทำร่วมกันเราต้องจับมือร่วมกันแล้วก็พยายามผลักดันค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเองอ่ะประเทศไทยหรืออาเซียนเนี่ยเวลาสินค้าเกษตรเหล่านี้เราจะส่งออกไปโดยเฉพาะส่งไปทางประเทศยุโรปเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ามาตรการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ไม่ได้ ใช่ครับ มาตรการใช่
เขาก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นถูกไหมคะมาตรการนี้ถูกมาใช้เยอะแยะมากมายเลย
อืม
เราก็ต้องมองระยะยาวว่าไม่ต้องระยะยาวเอาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราต้องเริ่มแล้ว
ครับ
ไม่อย่างนั้นสินค้าเราแล้วภูมิภาคอาเซียนเราส่งออกไปเนี่ยก็จะ ลำบากแสนเข็ญเหมือนกันเราต้องเริ่มตั้งแต่ร่วมกันวันนี้อะค่ะ
ใช่ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับด้วยความรู้เยอะเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะโอ้ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ กับคุณรุจิราจันทร์อารามนะครับผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายระหว่างประเทศที่2กองนโยบายสินค้าเกษตรและอาหารสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอชนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามนะครับวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษ1ปีซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ตอนนี้กำลังมีแคมเปญ ลุ้นรางวัลพิเศษเป็นทองคำแท่ง น้ำหนักทองคำ10กิโลกรัมจำนวน1รางวัลเนี่ยนะครับ การออม ธนาคารจะเปิดให้ออมในราคาหน่วยละ100บาทคำถามคือว่าต้องออมจำนวนเท่าไหร่ขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือ1หน่วยหรือ100บาทขึ้นไปนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ